เดี๋ยวดูดวงกันคนละหนึ่งคำถาม นะเข้ามากันได้ นะถามว่าสายไหนกันรังสีหลวงพ่อสังวานไม่ได้พูดเรื่องกันรังสีไว้นะแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยผมยอมรับว่ากันรังสีถ้าเป็น หลวงปู่คำพันธ์นครพนมเนี่ยกันรังสีหลวงพ่อหนุนพุทธโมกพารามเนี่ยกันรังสีนะถ้าพูดไปนะ
แล้วมีใครอีก
พระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนหลวงตาชะลอวัดสารพันท้ายนรสิงห์พระรามสอง
คุณแม่
ฮะ
คุณแม่ไหม
แม่บุญเลือดก็กัน
แม่บุญเรือนตกบุญเติม
ท่าน เคยพูดกับคนหนึ่งไว้นะอะไรจ๊ะ ผมมาพระหางหมาก ราคา เฉียดหมื่นแน่ครับพระหางหมากราคาขึ้นแน่ไม่ต้องห่วงแกเอ้ยองค์ละ100 ล้านอะแต่ว่า มันกว่าจะลบกันจริงๆมันก็น่าจะ70นะ น่าจะยาวหน่อยนะเพราะว่า ทำเขาโทรไปคุยกับสีจิ้นผิงเรื่องภาษีแล้วตอนเนี้ย นะ ก็เหมือนกับว่ามัน ถ้าผลประโยชน์ลงตัวมันก็ยังไม่เกิดสงครามนะแต่ถ้าผลประโยชน์มันไม่ลงตัวเมื่อไหร่มันก็เกิดสงครามใหญ่เมื่อนั้นนะ อันนี้พูดไปตามหลักอะไร เหตุและปัจจัยที่มันจะเกิดในอนาคตนะพระหางหมากไงก็ขึ้น เพราะว่ามีน้อยกว่าพระคำข้าว พระหางหมากมันมีรุ่นหนึ่งกับรุ่นพิเศษ แต่ถามว่า องค์ละ100 ล้านทั้งคู่อ่ะเพราะว่ารุ่นพิเศษนี่รู้สึกจะไปสร้างให้เพียง700,000 องค์ไปสร้างที่สุพรรณบุรีนะ ปั๊มมาแต่คำข้าวมี5 ล้านองค์คำข้าวองค์เป็น10 ล้านในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ก็อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต อยู่ให้ถึงก็ได้เพราะว่าผมเห็น คนอายุ40 กว่าก็ตายกันไปเยอะแล้วเป็นโรคมะเร็งเป็นอะไรสารพัดอ่ะ มันแก้ยากนะเจ้าทั้งหลายโรคอ่ะ <coughs> มันเป็นกฎแห่งวิบากกรรม เวลาเราจะตายหรือไม่ตายเนี่ยมันขึ้นกับอะไรมันขึ้นกับสภาวะที่เรียกว่ากรรมมันเล่นงานเราไงกรรมโยนิกรรมพันธุ ทุกอย่างมันเกิดจากกรรมทั้งนั้นแหละแม้แต่ชีวิตเราเนี่ยมันก็ถูกกำหนดวันเดือนปีเกิดไว้ก่อนตายนะเพราะว่าก่อนจะคลอดออกมาเนี่ย บัญชีตายทุกคนต้องมาก่อน แล้วบัญชีเกิดถึงจะเกิดได้ พอเกิดมาแล้วในโลกเนี้ย มันก็มีกฎแห่งกรรมอ่ะพาเรามาเจอแล้วพาเรามาอยู่เขาบอกว่าโลกเนี้ยมันไม่มีคำว่าบังเอิญไม่มีคำว่าบังเอิญหมายถึงว่าเราจะพบจะเจอใครเราจะได้เรียนหรือเราจะได้เป็นใหญ่หรือเราจะไม่ได้เป็นใหญ่เนี่ยนะ
อืม
ขึ้นกับสภาวะบุญที่สร้างมาทั้งหมดนี่จริงๆนะ เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกนะทุกคนว่า ถ้ามีชีวิตอยู่อ่ะ แม้แต่ช่วยคนเล็กๆน้อยๆหรือว่าสวดมนต์ทำสมาธิให้มากเข้าไว้ก็จะดีกับตัวเพราะว่า หลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีพูดถึงยุคอภิญญาใหญ่คือยุคปัจจุบันที่เราอยู่ตรงนี้แหละยุคพระคาถาเงินล้านที่ท่านให้มานะ คนก็ไม่ค่อยใส่ใจกันนะเรื่องสวดมนต์นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามองไม่เห็นผลแต่จริงๆมีผลกับเรามาก